เอ็นจอยอะเบิล คลิปวิดีโอนี้สนับสนุนโดย แอปและเว็บไซต์อ่านนิยาย บุ๊คเฟ่
บทที่ 25 ความสูญเสียของตระกูลหวัง และปณิธานของหวังอี้หาน การสูญเสียลูกชายคนสุดท้องทำให้ผู้เฒ่าหวังเสียใจอย่างหนักและแก่ชราลงอย่างมาก ความโศกเศร้าได้ปกคลุมบ้านตระกูลหวังอยู่นาน แต่ละคนพยายามปลงใจกับการจากไปของหวังซุนหมิงให้ได้ แต่ก็ไม่ใช่เรื่องง่าย หวังอี้หานทุ่มเทฝึกฝนและทำงานอย่างหนักในหน่วยงานของเขามาตลอดหลายปี เขาไม่เคยทำให้ความคาดหวังและความไว้วางใจขององค์กรต้องผิดหวัง ภารกิจทุกอย่างที่ได้รับมอบหมาย เขาล้วนปฏิบัติสำเร็จลุล่วงอย่างยอดเยี่ยมครั้งแล้วครั้งเล่า แต่ลึกๆแล้ว เขายังคงยึดมั่นในความเชื่อหนึ่งเสมอมา นั่นคือวันหนึ่งเขาจะต้องก้าวขึ้นสู่แนวหน้าด้วยตัวเอง เพื่อแก้แค้นให้กับลุงสามของเขา หวังซุนหมิงผู้ซึ่งเสียสละชีวิตเพื่อปกป้องประเทศชาติ หวังอี้หานพยายามเลื่อนตำแหน่งและรอคอยโอกาสอยู่ตลอด เพื่อให้ตัวเองมีโอกาสได้ต่อสู้แทนลุงของเขา หวังคุนหมิงสังเกตเห็นแววตาที่เด็ดเดี่ยวและมุ่งมั่นของลูกชาย เขารู้สึกปั่นป่วนอยู่ในใจ ทั้งรู้สึกซาบซึ้งในความกล้าหาญ แต่ก็กังวลกับความหุนหันพลันแล่นของหวังอี้หานเช่นกัน หวังอี้หาน ลูกยังหนุ่มอยู่มาก อนาคตยังมีโอกาสและหนทางอีกมากมายให้ลูกได้รับใช้ประเทศชาติ พ่อแค่อยากให้ลูกใจเย็นลงสักหน่อย อย่าใจร้อนเกินไป ลูกคือความภาคภูมิใจของพ่อ แต่ถ้าลูกไม่คิดถึงตัวเอง ก็ขอให้คิดถึงพ่อกับแม่บ้าง และคิดถึงท่านปู่ของลูกด้วย พวกเราทุกคนไม่อยากเห็นลูกต้องเสี่ยงอันตราย หวังคุณหมิงกล่าวเตือนสติลูกชายอย่างจริงจัง เขารู้ดีว่าไม่ว่าจะห้ามปรามอย่างไร มันคงยากที่จะเปลี่ยนใจหวังอี้หานให้ล้มเลิกความตั้งใจได้ แต่อย่างน้อยก็หวังว่าถ้อยคำของเขาจะช่วยให้ลูกชายได้ตระหนักถึงสิ่งสำคัญในชีวิต และมีสติยั้งคิดมากขึ้น ก่อนจะตัดสินใจทำสิ่งใดลงไป หวังอี้หานยิ้มให้พ่อด้วยสีหน้าสงบนิ่ง พร้อมกล่าวว่าพ่อครับ พ่อลืมไปแล้วหรือครับว่าตอนผมเข้ากองทัพ ผมได้ให้คำสาบานอะไรไว้ ผมสาบานว่าจะจงรักภักดีต่อประเทศชาติ เชื่อฟังการนำของพรรครับใช้ประชาชนอย่างสุดหัวใจ ปฏิบัติตามคำสั่งผู้บังคับบัญชา รักษาวินัยอย่างเคร่งครัด เป็นทหารที่กล้าหาญและเข้มแข็ง ไม่หวั่นเกรงต่อการเสียสละ ฝึกฝนทักษะการต่อสู้อย่างหนัก และพร้อมรบได้ทุกเมื่อ สาบานว่าจะไม่มีวันทรยศต่อกองทัพ และจะปกป้องแผ่นดินบ้านเกิดจนลมหายใจสุดท้าย นี่คือหลักการที่ทหารทุกคนควรจารึกไว้ในหัวใจ และเป็นหน้าที่อันศักดิ์สิทธิ์ที่พวกเราต้องกล้ารับผิดชอบ หวังคุณหมิงมองลูกชายด้วยสายตาชื้นขึ้นมา เขาอ้าปากเหมือนกำลังจะพูดอะไรบางอย่าง แต่สุดท้ายก็เพียงยกมือขึ้นตบไหล่หวังอี้หานอย่างแรง โดยไม่ได้เอ่ยอะไรอีก เมื่อออกมาจากบ้านพ่อแล้ว นาฬิกาก็บอกเวลา 20:30 น.พอดี หวังอี้หานกลับมานั่งอยู่ในรถ แต่ไม่ได้สตาร์ทเครื่องยนต์ขับออกไปทันที การที่ได้พูดถึงลุงสามหวังซุนหมิงเมื่อครู่นี้ทำให้ความเจ็บปวดยังคงกัดกินจิตใจของเขาอย่างต่อเนื่อง ความทรงจำตั้งแต่วัยเด็กที่ได้ใช้เวลาร่วมกับลุงสามเริ่มย้อนกลับเข้ามาในความคิดอย่างไม่รู้ตัวลุงสามเป็นคนสอนเขารำมวยจีนเป็นครั้งแรก และยังเป็นคนสอนเขายิงปืนเป็นครั้งแรกอีกด้วย ความผูกพันระหว่างลุงกับหลานชายลึกซึ้งเกินกว่าจะพรรณนาเป็นคำพูดได้ และเมื่อ3 ปีก่อน ตอนที่เขาได้รับข่าวร้าย หวังอี้หานกำลังถูกหน่วยงานส่งตัวไปศึกษาต่อต่างประเทศพอดี จึงพลาดโอกาสที่จะได้กลับมาส่งลุงสามเป็นครั้งสุดท้าย นี่กลายเป็นความเสียใจที่ฝังลึกอยู่ในใจของเขามาโดยตลอด และนับจากวันนั้นเป็นต้นมา หวังอี้หานก็ได้ตัดสินใจแน่วแน่ว่า เขาจะเตรียมความพร้อมสำหรับการปฏิบัติหน้าที่ในแนวหน้าอยู่ตลอดเวลา เพื่อสานต่อเจตนารมณ์ของลุงสามและทำหน้าที่ปกป้องชาติบ้านเมืองให้ดีที่สุด หลังจากใช้เวลาครุ่นคิดอยู่สักพัก หวังอี้หานก็ตัดสินใจสตาร์ทเครื่องยนต์ แล้วขับรถออกไปอย่างไร้จุดหมาย โดยไม่รู้ตัวรถของเขาก็มาจอดอยู่หน้าโรงแรมแห่งหนึ่ง หวังอี้หานเงยหน้ามองดูแสงไฟที่สว่างวาบอยู่ตามหน้าต่างห้องพักผ่านกระจกรถ รอยยิ้มเล็กน้อยปรากฏขึ้นที่มุมปากในวัยนี้ เขาไม่ใช่หนุ่มน้อยอายุ 17-18 ปีที่ไร้เดียงสาอีกต่อไปแล้ว เพียงแค่บางครั้ง เขาอาจเลือกที่จะไม่พิจารณาความรู้สึกในใจของตนเองอย่างจริงจังเท่านั้น แต่นั่นไม่ได้หมายความว่าเขาไม่เข้าใจมัน การที่รถของเขามาจอดอยู่ตรงนี้ด้วยจิตใต้สำนึก มันได้ให้คำตอบบางอย่างที่ชัดเจน โดยไม่จำเป็นต้องเอ่ยอะไรออกมา แต่เมื่อนึกถึงภารกิจที่จะต้องไปประจำการอยู่แนวหน้าในอนาคตอันใกล้ หวังอี้หานก็ยับยั้งความรู้สึกที่เริ่มกระสับกระส่ายในใจเอาไว้อีกครั้ง นิ้วมือเรียวยาวของเขาเคาะเบาๆ บนพวงมาลัย หลังจากครุ่นคิดอยู่ครู่ใหญ่ เขาก็ตัดสินใจขับรถกลับบ้านพักในที่สุด การได้พบหน้าพ่อในคืนนี้ และหวนนึกถึงความทรงจำเกี่ยวกับลุงสามหวังซุนหมิงทำให้หวังอี้หานได้ทบทวนเป้าหมายชีวิตของตนเองอีกครั้ง เขาตระหนักดีถึงหน้าที่และความรับผิดชอบในฐานะทหาร บางสิ่งบางอย่างอาจต้องรอไปก่อน หรือเลือกที่จะไม่คิดถึง สิ่งสำคัญในตอนนี้คือการทุ่มเทเตรียมตัวอย่างเต็มที่เพื่อปฏิบัติภารกิจในแนวหน้าให้สำเร็จลุล่วง และรักษาคำสาบานที่ให้ไว้ภายในบ้านไม้หลังเล็กๆ ของเจวีอี้เหยา กู้เซี่ยงหนานนั่งซึมเศร้าอยู่ที่โต๊ะไม้เก่า แก้วชาอุ่นในมือเย็นชืดลงโดยไม่รู้ตัว ดวงตาเหม่อลอย ไร้แววสดใสเหมือนทุกที หนานหนานเป็นอะไรไป มีเรื่องไม่สบายใจหรือเปล่า จวีอี้เหยาเอ่ยถามด้วยความเป็นห่วง เธอสัมผัสได้ถึงความผิดปกติของหญิงสาวตรงหน้ากู้เซี่ยงหนานถอนหายใจยาว ก่อนจะเงยหน้าขึ้นสบตากับจวีอี้เหยา แววตาเต็มไปด้วยความกังวล พี่จวี คือจวีอี้เหยาวางมือลงบนหลังมือของกู้เซี่ยงหนานเบาๆ ไม่ต้องรีบร้อนค่อยๆเล่ามา พี่ฟังอยู่คือแบบนี้ค่ะ ช่วงนี้มีคนทำมันบดเลียนแบบของขาย แถมยังขายตัดราคาอีกต่างหาก กู้เซี่ยงหนานเริ่มเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ แล้วแบบนี้มันบดของฉันจะขายได้ยังไง ตอนนี้ยอดขายก็ตกลงฮวบฮาบ ไม่มีใครสนใจซื้อมันบดของฉันอีกแล้ว จวีอี้เหยาขมวดคิ้วเล็กน้อย ไม่ต้องกังวลไป เดี๋ยวเราก็หาทางแก้ไขไปด้วยกัน กู้เซี่ยงหนานส่ายหน้า ฉันไม่รู้จะทำยังไงแล้ว ถึงจะเคยมีประสบการณ์และเจอปัญหาในยุคปัจจุบันมาแล้ว แต่ในยุคนี้ที่อะไรๆก็ไม่ค่อยเอื้ออำนวย การจะทำธุรกิจก็แอบยากอยู่เหมือนกันยิ่งมาเจอแบบนี้อีก ก็ท้อเป็นนะฮือออ เธอได้แต่พร่ำบ่นอยู่ในใจ หนานหนาน ฟังพี่นะ จวีอี้เหยาพูดด้วยน้ำเสียงปลอบโยน ความล้มเหลวเป็นเรื่องธรรมดา ใครๆก็เคยพบเจอ แต่มันไม่ได้หมายความว่าทุกอย่างจะจบสิ้นลงเสียหน่อย แต่จวีอี้เหยายกมือขึ้นห้าม ก่อนจะพูดต่อด้วยรอยยิ้ม พี่เชื่อว่าหนานหนานมีความสามารถ ถ้าเธอไม่ยอมแพ้ ลุกขึ้นสู้ใหม่อีกครั้ง พี่เชื่อว่าเธอต้องประสบความสำเร็จได้แน่ คำพูดของจวีอี้เหยาทำให้กู้เซียงหนานรู้สึกอบอุ่นใจอย่างประหลาด แม้จะไม่ใช่ญาติพี่น้องกัน แต่จวีอี้เหวยากลับคอยอยู่เคียงข้าง ให้กำลังใจเธอเสมอ ขอบคุณนะคะ พี่จวีที่คอยให้กำลังใจฉันเสมอ พี่เต็มใจช่วยเสมอ จำไว้นะ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น พี่จะเป็นกำลังใจให้เธอเสมอ ขณะที่ทั้งคู่พูดคุยกัน แสงสุดท้ายของวันก็ลาลับขอบฟ้า ท้องฟ้าค่อยๆ ถูกแทนที่ด้วยความมืดมิด ทว่าในหัวใจของกู้เซี่ยงหนานกลับเริ่มเปล่งประกาย ความหวังเล็กๆ กำลังก่อตัวขึ้นอย่างช้าๆ กู้เซี่ยงหนานกลับถึงบ้านด้วยความเหนื่อยล้าก่อนจะทรุดตัวลงบนเตียงทันทีด้วยความเหนื่อยล้า แต่คำให้กำลังใจของจวีอี้เหยาก็ยังดังก้องในใจ ทำให้เธอมุ่งมั่นที่จะต่อสู้ต่อไป ไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตา หลังจากอาบน้ำในมิติพิเศษเสร็จ เธอจึงคิดว่าจะไปเดินเล่นผ่อนคลายที่ทุ่งหญ้าเสียหน่อย ระหว่างสำรวจก็พบว่ามิติแห่งนี้ไม่ได้กว้างใหญ่อย่างที่คิด และด้านหลังกระท่อม เธอก็เห็นต้นไม้คุ้นตาชนิดหนึ่ง ทันใดนั้นความทรงจำก็แล่นเข้ามาในหัว ต้นไม้นี้ เธอเคยเห็นที่บ้านคุณย่าในยุคปัจจุบันนี่นา นี่มัน กู้เซี่ยงหนานยิ้มกว้างด้วยความดีใจ ถ้ามีต้นไม้นี้แล้ว ธุรกิจขายมันบดอะไรนั่น ก็ช่างมันเถอะ
สำหรับวันนี้ก็ขอลากันไปก่อนนะคะ คราวหน้าเราจะพูดถึงเรื่องอะไรกันอีกก็ต้องมารอชมค่ะ แต่อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งติดตามช่อง เอ็นจอยอะเบิล ของเราด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆจากเราค่ะ สวัสดีค่ะ